ของเรือประเภท 40 ฝีพาย
มาแล้วครับ ครูดินครับ มาแล้ว
สวัสดีครับอาจารย์
อาจารย์ทรงวุฒินครครับ หรือว่าในนามของ
ออกมาแล้
เอาแล้วโว้ยพายต่อหน้าปาดเรือยาวของจังหวัดนครสวรรค์อีกท่านหนึ่งนั่นก็อาจารย์ทรงวุฒิอาจารย์ทรงวุฒินครเอาแล้วโว้ยตั้งตระกูลขุดเรือยาวนครสวรรค์มายืนดูอยู่ด้วยเอาแล้วพี่น้องครับมาดูเรือคู่นี้จังหวะมงกุฎเพชรเรือของพี่น้องชาววัดบางมะฟอบางมะฟอภายในร่องน้ำน้ำเงินนามว่ามงกุฎเพชรแต่ว่าเพชรจอมทองเรือลุ่มแม่น้ำน่านจากจังหวัดพิษณุโลกภายในร่องน้ำแดงในเขตอำเภอบางกระทุ่มกล้วยตากหวานน้ำตาลตะโนดกล้วยตากฉ่ำหวานมาตรฐานผลิตภัณฑ์สมุนไพรเลื่อมใสหลวงฝรั่งโอท็อปดัง5ดาวสืบสาวตำนานหลวงพ่อยอมชื่นชมเรือบกโบสถ์นาคปกบนดอกบัวนี่ก็คืออำเภอบางกระทุ่มเพชรจอมทองเริ่มจะหนีไม่ออกแล้วพี่น้อง
ว
ดูซิว่าเพชรจอมทองจะหนีได้หรือไม่ได้ครับแต่ตอนนี้เริ่มจะตามอยู่ครับในเมื่อมงกุฎเพชรล่องน้ำเงินมงกุฎเพชรล่องน้ำน้ำเงินจะทำยังไงจะทำยังไงคู่นี้ไอ้คู่นี้มันเหลือบซ้ายเหลือบขวาแงะซ้ายแงะขวามองกันก็ต่างคนต่างยังไม่เคาะต่างคนต่างยังไม่เคาะมงกุฎเพชรมงกุฎเลยพีฉีกหนีมาก่อนแล้ว
เอาแล้วครับเหลือครูดินบอกว่ามาทันเวลาพอดีครับมงกุฎเพชรบอกว่าภายแรงแจงหนีชนีรอดปลอดภัยมัง เพชรจอมทองครับไม่ไหวจริงๆครับก็ให้ทีมงานครับ ทีมงานของมงกุฎเพชรก็ชนะไปครับในเที่ยวนี้คู่ต่อไป
ครับผลการตัดสินก็มงกุฎเพชรครับร่องน้ำน้ำเงินครับเป็นเรือชนะไป ต่อไปจะเป็นเรือ30ฝีพายสายเอครับเทพอัมพริน จะอยู่ในร่องน้ำแดงครับกับธิดาหงทองร่องน้ำน้ำเงิน